ชิไปใส่เดี๋ยวนี้ไอ้มาเอาคนจูบกันซะโป้จะถมน้องพอเลิกน้องติจ่ายเลิกเลิกเลิกยังไงก็ต้องเลิกโป้จะถมน้องใส่เดี๋นี้ให้น้องไปหาคนใหม่ซะโป้ไอ้น้องหักไอ้ไหนไอ้เบิดหักน้องแล้วโป้จะไมน้องไปหาคนใหม่ซะน้องติจ่ายไอ้แล้วเดี๋ไอ้เบได้หักน้องไอ้มีคนใหม่เปล่จบปะ ่บักโรเบิร์ตกูยังหูหมดตัวมึงมียังดีเดียววะจอยก็จอยแห้งก็แหง้งผู้สาวกูมึงติดใจมึงแทวว่วะเออมันก็ต้องมีแนวดีได้และเนาะเม่นอย่างข้านว้ะเม่นอย่างนี้นมันช่นนวยแก้ปัญหาผู้ชายและไรผู้ชายทุกคนควรมีมันยังวะเออนไปลองไสมาสิเข้าใจเองดอก นายติงหุ่นละละ่ะบักโรเบิร์ตมึงมีของดีมึงคือบอกบรบูเตโดนไซส์ไซส,สเอามาดูยังมีวะ บอกแล้วต้องติดใจบ่มีบม่บมีอยากได้ก็ไปหาซื้อเอาเอาปีซื้ออยู่ไสอยู่หันเด็บ่วงหัดน้องไซง่ายจริงแข็งจริงายาวจริงสนใจเมืองตัวอย่างกันนำไซได้ที่เบอร์0 2 0 5 2 5 6 8 3 9 4า้า่ามาบาัไดพนคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ย่ำทามาบาัไดพนยินดีคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ฮุบแท้ไซแท้บ่มีเซ็นเซอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์